มันสิบ่แพง
ครับ ก็ขอสวัสดีนะครับ พี่ป้าน้าอา ลูกๆหลานๆทุกคนนะครับ วันนี้นะครับ บุญร่วมมีดหมอนะครับ ก็ได้มานำเสนอนะครับ มีดหมอของหลวงพ่อเดิมนะครับ 3 เล่มนะครับ ก็เรียกว่า เป็นมีดพกพาขนาดใหญ่ และก็มีดขนาดควาญช้างนะครับ นี่นะครับ เรามาดูเล่มแรกกันก่อนนะครับ นี่นะครับ มีดพกพาขนาดใหญ่ก็จะเริ่มตั้งแต่ 12 นิ้วอย่างนี้นะครับ นะครับ เล่มนี้นะครับ เจ้าของใช้งานอย่างจริงจังนะครับ มีดยุบต้นนั้นนะครับ นี่นะครับ เจ้าของก็จะใช้งานนะครับ นะครับ แบบนี้นะครับ ครับ ใช้งานนะครับ จนดูกับไม้อย่างนี้นะครับ มีรอยลั่นรอยร้าวอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ มีดยุบต้นนะครับ อายุนั้นโอ้โหนะครับ ผมว่าน่าจะมี100 ปีนะครับ นะครับ ดูจากเนื้อไม้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็ที่รัดฝักตรงนี้ก็เป็นทองเหลืองนะครับ อย่างนี้นะครับ คนโบราณนะครับเขาใช้กันนะครับ เรียกว่าเหน็บกับเอวตลอดนะครับ นี่นะครับ ดูเขาใช้นะครับ จนตรงนี้นะครับสึกแหลมมาอย่างนี้เลยนะครับ เกิดจากการพกนะครับ นี่นะครับ เหน็บกับเอวนะครับ ตลอดนะครับ สวยงามนะครับ ความยาวรวมด้าม 12 นิ้วนะครับ เฉพาะใบ 7 นิ้วนะครับ มีดเล่มนี้นะครับ เป็นทองเหลืองนะครับ นี่นะครับ ที่รัดกลั่นมีดตรงนี้นะครับ โอ้โห สวยงามนะครับ เป็นทองเหลืองนะครับ สนิมไม่กินนะครับ นะครับ แบบนี้หายห่วงนะครับ นี่นะครับ เรามาดูภายในกันนะครับ นะครับ นี่นะครับ ภายในก็เก่าอย่างนี้นะครับ โอ้โห นี่นะครับ มีดยุบต้นๆอย่างนี้นะครับ นะครับ หาอย่างนี้แหละครับ มีดนะครับ หมอของหลวงพ่อเดิมนะครับ นี่นะครับ เราเอามาพึ่งพาพุทธคุณนะครับ นะครับ นี่นะครับ อย่างนี้นะครับ สุดยอดนะครับ ความยาวรวมด้าม 12 นิ้วนะครับ นะครับ ใบ 7 นิ้วนะครับ นะครับ นี่นะครับ โอ้โห นะครับ ท่านใดที่รอคอยนะครับ สามอุนะครับ มีดหมอของหลวงพ่อเดิมยุคต้นนะครับ นี่นะครับ มาแล้วนะครับ นี่นะครับ 1 อุ 2 อุ 3 อุนะครับ นี่นะครับ เรียกว่ามีดจักรนารายณ์นะครับ นี่นะครับ มีดเทพศาสตราวุธนะครับ หรือว่ามีดเทพ ห้าเทพนะครับหนึ่งเทพนะครับ เป็นอาวุธของเทพนะครับ เป็นจักรนารายณ์อย่างนี้นะครับ อาวุธที่ร้ายแรงนะครับ นะครับ นี่นะครับ พวกยักษ์พวกนะครับ พวกผีปีศาจเกรงกลัวนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งเทพนะครับ นี่นะครับ สองเทพนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นกระบองท้าวเวสสุวรรณนะครับ นี่นะครับ ซึ่งพวกผีปีศาจนะครับ เกรงกลัวนะครับ นี่นะครับ โอ้โหนะครับ ศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังนะครับนะครับ มีดหลวงพ่อเดิมเล่มนี้นะครับ นี่นะครับ โอ้โหอักขระเต็มเลยนะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับ นี่ สามอุนะครับ มีดยุบต้นนะครับ แต่ถ้า อุเดียวนะครับ อันนั้นจะเป็นมีดยุบกลางนะครับ นี่นะครับ ดูครับสวยงามนะครับ ยันอุ นาโลมหรือว่ายันพุทธายะนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ นะครับ บางคนก็เรียกยันพุทธซ้อนนะครับ บางคนก็เรียกยันนโมพุทธายะนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้ก็อาวุธของเทพนะครับ เป็นดวงตาของพระอินทร์อะไรสักอย่างนะครับ นี่นะครับ เพ่งมองไปบนภูเขาอย่างนี้นะครับ จะเกิดไฟลุกไหม้ทันทีนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ โอ้โหสุดยอดนะครับ ดูครับ นี่นะครับ มีจุดต้นอย่างนี้นะครับ หายากนะครับ ไม่ใช่หาง่าย ๆนะครับนะครับ นี่นะครับ โอ้โหนะครับ นี่เป็นผ้าโพกหัวของเทพเหมือนกันนะครับ นะครับ ที่มีความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังนะครับนะครับ โยนลงไปทะเลอย่างนี้นะครับ น้ำจะแห้งขอดทันทีนะครับนะครับ เป็นอาวุธของนะครับเทพ นะครับ นี่นะครับดูสะโพกมีดนะครับนะครับ แน่นปึ๊กเลยนะครับ การเข้าคลั่งนะครับไม่มีโยกไม่มีคลอนนะครับ นี่โอ้โหนะครับ นี่ครับใครมองหาอยู่นะครับนะครับ รอคอยอยู่นะครับ นี่นะครับ มีดเทพศาสตราวุธนะครับ ยุบต้นนะครับ นี่นะครับสามอุมาแล้วนะครับนะครับ ท่านใดสนใจก็ตัดสินใจเลยนะครับ ไม่ต้องไปลังเลใจนะครับนะครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับ เฉพาะใบ7นิ้วนะครับ ยาวรวมด้ามนะครับ12นิ้วนะครับ นี่นะครับ สวยงามมากเลยนะครับ เราก็มาดูอีกหนึ่งเล่มนะครับ นี่นะครับ ด้ามงาฝักงานะครับ แต่ว่างาด้ามนั้นแกะเป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับ นี่นะครับพ่อปู่ฤาษีนะครับ นี่นะครับท้าวเวสสุวรรณนะครับ งาเก่านะครับชำเลยนะครับ โอ้โหเรียกว่าเก่าเก็บนะครับ มีแบบนี้นะครับ นี่นะครับ เก่าเก็บนะครับ นี่นะครับ โอ้โหดูเขาแกะกันนะครับ ใช้ของมีคมใช้มือแกะนะครับนะครับ ข้างบนนี้นะครับ เป็นพระปิดตานะครับ นี่นะครับของหลวงพ่อเดิมนะครับ นะครับ สุดยอดเลยนะครับ นี่นะครับ ด้ามงาแกะนะครับ นี่นะครับ เป็นสองกษัตริย์นะครับ แหวนรัดกันมีดตรงนี้เป็นนาคนะครับ แม้เงินนะครับ นี่นะครับ โอ้โหนะครับ ดูครับ สวยงามนะครับ เก่าเก็บนะครับ บอกได้เลยนะครับ เจ้าของเก็บรักษาอย่างดีนะครับนะครับ นี่นะครับ ฝักก็แกะนะครับ เป็นพ่อปู่ฤาษีนะครับ นี่นะครับท้าวเวสสุวรรณนะครับ สวยงามมากเลยนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ก็โทรมานะครับ ที่เบอร์ 0885861329 นะครับ นี่นะครับ โอ้โหนะครับ ดูครับ ดูงาช่ำเลยนะครับ นี่นะครับ นี่โอ้โหนะครับ ดูสวยงามมากเลยนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ อย่ารอช้านะครับนะครับ อยู่ไม่นานแน่นอนนะครับ นี่นะครับ โอ้โหนะครับ ดูนะครับ ยาวรวมด้าม 15 นิ้วนะครับนะครับ เฉพาะใบ 9 นิ้วนะครับ เล่มนี้นะครับ นี่นะครับ งาเก่าอย่างนี้นะครับ โอ้โหนะครับ ดูครับ สวยงามมากเลยนะครับ งาใหญ่ๆเลยนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ นี่ครับ เรียกว่าอายุถึงยุบหลวงพ่อเดิมนะครับนะครับ รับรองผมหามารับรองนะครับ ครับคัดสรรมาแล้วนะครับนะครับ ผมชาวบ้านชาวบ้านนะครับ ไปหาตามชาวบ้านนะครับนะครับ นี่นะครับ แบบนี้นะครับเขาเรียกว่ายันตรีนะครับ นี่นะครับ ยันตรีเลยนะครับ โอ้โหต่างคนหากันนะครับนะครับ ยันตัวนี้หายากนะครับ มีดแบบนี้นะครับ นี่นะครับ โอ้โหดูอักขระเต็มเลยนะครับ ทั้งสองฝั่งเลยนะครับนะครับ นี่นะครับ สุดยอดนะครับ ยันสามปิดด้วยตัวอุนะครับ ลายหน้าเกี้ยวก็สวยงามนะครับ ดูครับโอ้โหนะครับ เป็นคาถานะครับ พระเจ้า16พระองค์นะครับ ฝั่งนี้นะครับ ดูนาคนะครับ นี่นะครับ โอ้โหช่างสอนนะครับ ฝีมือแบบนี้นะครับ นี่แหละนะครับ ฝีมือของช่างสอนนะครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับ โอ้โหนะครับ ดูเหล็กอย่างดีเลยครับ เขาเก็บรักษากันนะครับฝั่งนี้นะครับ เป็นยันพระปิดตามหาอุดของหลวงพ่อเดิมนะครับ ปิดด้วยตัวอุนะครับ โอ้โหนะครับ ดูครับ อักขระนะครับ สุดยอดเลยนะครับ สองแถวยาวเลยนะครับ นี่นะครับ โอ้โหนะครับ นี่นะครับท่านใดสนใจนะครับ แบบนี้นะครับ นี่นะครับ โทรมานะครับที่เบอร์ 0885861329 นะครับนี่นะครับเจ้าของเขารักษานะครับ อย่างดีนะครับ ความยาวรวมด้าม15 นิ้วเฉพาะใบ9 นิ้วนะครับนี่นะครับโอ้โหนะครับ เรียกว่าสุดยอดเลยนะครับ วันนี้เอามาชมกันนะครับ ดีนะครับความสวยความงามความเก่านะครับ เล่มนี้ก็นะครับโอ้โหนี่นะครับ แกะเป็นนะครับ แบบนี้นะครับท้าวเวสสุวรรณนะครับแต่ว่าหน้าเป็นเทพเทวดานะครับนี่ครับหันหลังใส่กันแบบนี้นะครับนี่สวยงามนะครับ นี่นะครับเป็นมีดสองกษัตริย์นะครับมีนาคนะครับแม้เงินนะครับ นี่นะครับ มีดยุบต้นนะครับ ลายนะครับ ก็จะไม่เหมือนยุบกลางนะครับนี่นะครับ มีดระหว่างรอยต่อยุบต้นกับยุบกลางนะครับมีดเล่มนี้เก่านะครับ มีอายุนะครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับดูไม้นะครับนี่รอยลั่นรอยร้าวรอยเหี่ยวรอยยุบรอยย่นอย่างนี้นะครับนี่นะครับ โอ้โหนะครับดูครับสวยงามนะครับ นี่นะครับ ยาวรวมด้าม15 นิ้วเหมือนกันนะครับ ยาวรวมด้าม15 นิ้วใบ9 นิ้วเหมือนกันนะครับเราก็มาดูภายในนะครับ นี่นะครับ ภายในก็เก่าปึ๊กอย่างนี้นะครับเก่านะครับบอกได้เลยเล่มนี้นะครับ นี่นะครับยุบต้นนะครับ แปะตังลายเงินอะไรเขาเรียกนะครับนี่ครับ นี่นะครับโอ้โหนะครับดูนะครับลายแบบนี้จะหายากเข้าไปอีกนะครับนี่นะครับ ยันตรีตรงกลางนี้นะครับเราก็อักขระเต็มหมดเลยนะครับทั้ง สองฝั่งเลยนะครับนี่ครับ ดูครับความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังนะครับดูครับโอ้โหนะครับดู การเข้าคลั่งครับแน่นเปี้ยเลยนะครับ นี่นะครับเฉพาะใบนะครับ9 นิ้วนะครับนี่นะครับ ยาวรวมด้ามนะครับ15 นิ้วนะครับ นี่นะครับโอ้โหนะครับดูอักขระนะครับ สุดยอดเลยนะครับเล่มนี้นะครับ วันนี้เอามาชมกันนะครับยันตรียัน อย่างนี้ นี่นะครับยันตรีทางนี้ยันอะไร8 ทิศ4 ทิศอะไรอย่างนี้นะครับนี่นะครับ โอ้โหนะครับ นี่นะครับ สวยงามเลยนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ หาอยู่ลายแบบนี้นะครับ ก็โทรมานะครับ ที่เบอร์ 088 586 1329 นะครับ วันนี้นะครับนำเสนอสองสามเล่มนะครับ นี่นะครับ เล่มนี้ยุบต้นเลยนะครับ มีดเทพศาสตราวุธ หรือว่ามีดจักรนารายณ์นะครับ นี่นะครับ โอ้โห นี่นะครับ ด้ามงาฝักงานี่สุดยอดของหลวงพ่อเดิมแล้วนะครับ มีดหมอนะครับ สนใจเล่มไหนนะครับ ก็โทรมานะครับ ที่เบอร์ 088 586 1329 นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ท่านที่เข้ามากันใหม่ก็อย่าลืมนะครับ กดแชร์ กดไลค์ กดติดตามนะครับ ท่านที่จะโทรมานะครับ ปรึกษาพูดคุยนะครับ ให้คำชี้แนะนะครับ หรือว่าจะติดต่อทางไลน์ก็เบอร์นี้เบอร์เดียวกันนะครับ ไลน์ก็ใช้เบอร์นี้นะครับ 088 586 1329 นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ